โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอาล่างก็ได้
จบเลยตู้ล่าง ดูพี่เปิดวิชาวับปึ๊บพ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 ับปึ๊บ
โอ้เหลือ36 ล้านแล้วอ่ะ
ปึ๊บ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 
อ้าว
ขอโทษนะครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษเป็นไงครับขอโทษเป็นไงครับ
เว้ยกูใส่ชุดลิงแล้วเวลาคุยกับคนลิงต้องทำเสียงอย่างเงี้ย
พี่โอจำเสียงปกติสิแล้วพี่ว่าเป็นโจร
ไม่เอาไอเขาเกียวเอ้ย คือแบบภาพลักษณ์ที่แบบ สั่งสมมานี่คือแบบไปหมดเลยนะ
มีด้วยเหรอภาพลักษณ์อ่ะ
โอ้โหไอเกลก็หมิ่นกันเกินนี่มาด้วยกันจริงหรือเปล่าเนี่ย
ซ้ายนะไปตู้ซ้ายนะ
ขวาไม่ได้เหรอ
ตู้ขวามันตีไม่ได้ คนนึกว่าโจรเดี๋ยวหนีออกกันหมดเลย นั่นไงเขาหนีกันจริงด้วย
ไม่ แล้ว
แร่แดน50แล้วก็ ไข่มุกตัวละ11 เมตรไอสัตว์นรกเอ้ย
ใช้อันนี้ด้วย power stone เกล
power stone อันหนึ่ง
ตะโกนมาไม่ได้ยิน
อะไรอีก แร่แดงแร่ฟ้าแล้ว power stone แล้วเหรียญทอง
เหรียญทอง5เหรียญเงิน3เหล็กด้วย200
ไข่มุก2ใช่ไหม
ไข่มุก3ใบเบ3
นี่ไข่มุก3เลยเหรอ โอเคแล้วอะไรอีก
เหล็กเอายัง200
เหล็กยาง แล้วก็
ปากฉลามสีเขียวอะ
แล้วก็
หมดแล้ว ดีดิ ดีดิ
เดี๋ยวดิ ไม่สวดอะไรเหรอ
สวดท่าลิงอะจบเลยบูชาลิง
นะโม
เจ้า
วุกะวุกะวุกะ ป๊าบอกให้ถือไม้แล้วก็ตี
ถูก
ฮอป
นี่มันตีพี่อะดิเดี๋ยวเอ้ย
ก็ตีไงเนี่ยตี
ตีโต๊ะสิเอ้า
ไม้แดง ป๊าบอกให้ถือไม้แดงตี
เออตีโต๊ะอะเออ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 
อ่ะ กบ
เอาดิ กดเลย เทพเจ้าลิง
นะโมวุกะวุกะวุกะนะโมวุกะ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 นะโมวุกะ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 
เทพ ถูก ลิง เป็นไง เป็นไง
34 ที
เอ้าไม่ติดหรอ เสียงติดไม่ใช่หรอไอเกล
ติด
เสียงติดไม่ใช่หรอ
ไม่ติด
ไหนคุกเข่าดิ
เนี่ ย ติดไหมล่ะ
เออไม่ติด ก็ได้เสียงติดไม่ใช่หรอ
เซ็งอ่ะ
เทพเจ้าลิงแม่งไม่ได้ผลว่ะเฮีย
เฮ้ยเราเหลือไว้เบอีก
เออเอาดิเอาดิจัดเลยจัดเลย เอาดิเกลเผื่อติด เออเมื่อกี้เสียงติดเลยนะ แต่มันไม่ขึ้นสีแดงใช่ปะ
ใช่ไม่คุ้มอะไรเลย วิแต่ไข่มุดจมูก พี่เขารับกันเท่าไหร่นะ
50,000
ไม่ พี่เรียวบอก40,000
เออ40,000อะดิ
แล้วก็มีแร่แดง
ตะโกนมาตะโกนมาเดี๋ยวบอก
แร่แดงแล้วก็ โอ้ย เฮ้ยมีคนทักมา
ฮัลโหล เอาเองเอาของยัง
มีคนมาซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะ
มีคน
เองรับไม่ใช่หรอมีคนขายดิ
มีคนมาขาย
เอาของออกมาหมดยัง
เขาบอกส่งไหนอ่ะ
ส่งนี่อะให้ส่งไหนอ่ะ
เขาจะตกใจเราหรือเปล่า
ปล้นเลยไหมล่ะเอาไหมล่ะเกียวเอาเปล่า บอกให้เอามีอะไรเอาหมดแล้วพอมาปุ๊บทิม แผนดีอยู่นะได้ไข่มุกฟรีอ่ะ
ไม่ได้แก๊งห้ามปง
แต่แก๊งไม่อยู่เราอยู่สองคนเนี่ยเอ้า แต่แมวเดี๋ยวเกียวแมวเดี๋ยว แมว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  โดนกระทืบ
อีกแล้ว ดีเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องตีอันนี้ก่อน
ดีพี่ ตีอีกทีนึง
ตี power stone ไม่มีแล้ว
อะดิ มันใช้อะไรมั่งอ่ะเองรู้หรือเปล่าล่ะ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าไอเกล power stone อ่ะ
ใช่
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เกล รูบี้2คิตตัน2เพชร3
รูบี้2หารูบี้ไม่เจอ รูบี้อยู่ไสแน่
ตังกุย
อ๋อ
เออปากฉลามพรมแดงไอสัตว์50 ล้านละ ยังไม่ติด 50M อะ ราคาแพงกว่าป่องแป่งอีก อ๋อต้องบนเหรอ แบบถ้าติดแพนด้าจะหน้าขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเค
พี่มีคนมาส่งไข่มุดแล้วหรือเปล่า ไปดูดิ
เองตีกันอ่ะ
ตี10อัน
มีบ้องไหมล่ะ เก๋
พี่กัปตัน
เอ้ยเอาเพน12
เลขล็อก
แต่ยังอะ
ก่อนเท่าไหร่นะ ตัวเลขอะไรตู้
เลข1205เอาเป็น12เกาะไม่ต้อง
เรียบร้อยได้มา10 มัมพอดี
พังสองพังสองพุกไม่ซักเป็นอะไรอ่ะลิ้นไก่สร้าง
ไปตามเลข1178เพ15เกาะ13 AD 4
ลิ้นไก่หรือเป็นอะไรอ่ะอาบอย
เลข1184เอาเพน13เกาะ10แล้วก็ AD 1
AD อะไร
111
ของกูหมดตู้แล้ว ป่ะของกูหมดตู้เลย
คนไหนรับไข่มุกครับ
หนูนะรับไข่มุก ดาวเก็บแปมนะ
ครับ
เดี๋ยวหนูไปตกตังค์ให้
เวิร์บเหรอ
ไม่เองก็พาเขาไปแลนด์ใหม่เลยเนี่ย
พี่ไป
ด้วยน่ะ ก็ใช่ไง
ไปไหนอ่ะเด็ดรกไหนอ่ะ
เดี๋ยวขับให้รถเองนั่นแหละเองก็ไปกับเขา
อ๋อเหรอ
พี่ขับให้
เท่าไหร่วะคนดู เม็ดละ40,000เม็ดละ40,000 8 เม็ด8 เม็ด
320,000 ป่ะ เหมือนจะปล้นเขาอะ
ขอโทษครับ
พี่ชายจะบอกอะไรนะ
กระเป๋า481ครับ
ขอบคุณนะ
ไอเกลเราแป๊บนึง
ฮัลโหลมึง
อืม
ไปไหนปะ
ไม่ทำไม
เดี๋ยวไปไอ้นี่แป๊บนึง
ไปไหน
ล้างหน้าแปรงฟันขึ้นมาดิ
เพิ่งตื่นแล้วเนี่ยแหละ
จะไป
ไปล้างหน้าแปรงฟัน พี่เขารออะไรอ่ะ
อะไร
1285
มา เกลส่งเงินแก๊งยังเกล
ยังเลย
หรือไม่ส่งอ่ะ
เดี๋ยวค่อยส่ง
ยังไม่โดนปรับเหรอส่งช้า
ยัง เขาเพิ่งบอกเองให้ส่ง
เฮ้ยเจลส่งยังวะ ทุกคนเจลส่งเงินแก๊งยังวะ แคป50 เม็ดกับตังล้านหนึ่งอะจะส่งหรือยังวะ จำบ่ได้
อะดิ
แอร์ดอกมา ไม่เล่นเหรอมัน
ยังไม่เล่นเหรอ
หัว
เออเหมือนกัน มาอีกชุด
เหรียญเงิน
เหรียญเงินสัก ห้าปะเดี๋ยวดูแป๊บนึง ตะโกนมาตะโกนมา
เหรียญเงินเหรียญเงิน3เหรียญทอง5ถูกไหม
ถูกถูก เลข200
ครบละ
โอเคมา เองต้องตายก่อนวะ
จะมี30หรอ
เดี๋ยวพี่ต้องตีเองให้สลบก่อนวะ
ไม่เอา
อะดิ
ถ้าติดนะเดี๋ยวหนูหน้าขาวแพนด้าก็หน้าขาวด้วย
ติดอยู่แล้วโถ มากับเทพเจ้าลิงเลยเว้ย
ถ้าติดนะ แพนด้าก็หน้าขาวแล้วเกลก็จะหน้าขาวด้วย
อ๋อ เกลมาด้วยกันจริงปะเนี่ย
ถ้าติดนะแพนด้าหน้าขาวเกลก็จะหน้าขาวด้วย หน้าขาวทั้งช่องเลย ติดเถอะ
ติดเหรอ
มันไม่ติดนะ
อะไรมันตียากจังอะ ฉลามเกย์หรือเปล่าสีเขียวที่ยังมีอะ
หนูขึ้นปากฉลามได้เป็น10อันน่ะเป็น20อันน่ะ
ย้ำแค่นั้นแหละย้ำเลย
ไม่ลองแล้ว
ดอกเนี้ยมาแน่ ย้ำต้องย้ำ
ไวเบเหลือ2แท่น
ฮะ เอามา15ไม่ใช่เหรอ
35 ทีแล้วอ่ะ พอแล้วมั้ง
พอเนี่ย
ไปดีกว่า
ดวงเองไม่เฮงเลยว่ะ
เซ็ง
1031
เขาบอกกำลังไปอ่ะ
ใครอ่ะ
คนขายไข่มุดนั้นรอก่อน
เองซื้อไบเบมา15อันไม่ใช่เหรอทำไมเหลือ2อ่ะ
ไวเบอยู่ปู้ ไปเอาปู้ดิ
เดี๋ยวไปดิปะ
แต่หนูเก็บไว้ตีกับป้า5ชุดป้าบอกให้ตีกับป้า5ชุดนะ
เออ ก็เก็บไว้ไงเอามาเก็บนี่ไง
ไม่เอาดีกว่า ค่อยตีกับป้า
ก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ไง
อุ้ยแต่มันไม่ครบ5ชุดแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยไป โอ้ทำไมดีอ่ะ
กูได้15
ไปไหม
มีใครขายไข่มุดดำไหมนะ
เราไปเบด้วยเหรอ
พี่แฮปอ่ะเนี่ย
ใช่นะบังแฮปปี้
เฮ้ยใครแฮปไม่ใช่อ่ะ เกลมันเสียมันเสียบอกว่าปลอมตัวมัน
คาเมลอน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เสียเกล
คาเมลอนนะ ถึงแม้ป๊าป๊าไม่รักแต่มีคนกด
จบ รู้หมด
sub หนูก็ดีใจ
หมดแล้วสภาพที่เก็บไว้นั่นน่ะ
ขอบคุณ support ครับ การติหา
ไอเกลหักหลังกันไงได้
พี่มีคนตีเยอะกว่าเกลบ้านในวอลซิตี้อ่ะ
ได้ยินมาก็คนไม่ถึง10ทีนะไม่น่าเกินด้วย ที่ได้ยินมา4ที5ทีอ่ะ
ที่แบบ35ทีแล้วยังไม่ติดอ่ะมีคนเดินอยู่ปะ
น่าจะเองคนแรกอ่ะ อันนี้จากใจเลยเองคนแรกอ่ะ
พี่ชายให้นมลูกหน่อยครับลูกรอ
ฮะเลือกฮะ
วิ
เด็กมาร้องพี่ชายเอานมให้กินหน่อยครับ
71067
อันนี้เพื่อนกันครับ พี่ชายให้นมลูกหน่อยโอ้โห
ไม่รู้ผมเห็นเด็กร้องปกติเขาต้องเอา ใช่เหรอ
อาหารเลยเหรอ อย่างกล้วยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะพี่ชายเลขอะไร
ตีกี่ทีอ่ะ
พี่ชายกระเป๋าอะไร
731ครับ
ลุงหลงตีกี่ทีอะรู้ป่ะ
ก็คือเห็นกันเป็นลิงไงถูกไหมล่ะ
ไม่ใช่
373โอ้ยฉันก็ใกล้เคียงกับเขาแล้ว
เก็บไว้เก็บไว้ครับ
พี่ชาย
ของดีของดี
ฉันก็ไม่แพ้แกหรอกฉันว่า
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดเถอะว่ะ
40อ่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
น่าจะ40บวกอ่ะดูท่าทางละ
เฮ้ยอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้กินข้าวอยู่นี่ก็
ไอ้เกียวเปล่าอะไรอ่ะ
978
กินกับคนกินนะเว้ยอันเนี้ยมันจะได้ติดสักที
ไหนอ่ะ คุณพี่ชายขอโทษนะ
ว่ามันดำเห็นมาสะท้อนมาถึงผมอะพี่
เฮ้ย
เก็บไว้ฮะกล้วยพิเศษ
กินแล้วเพื่อจะติดนะเว้ยเกียว
เซ็งอ่ะปากฉลาม35ทีไม่เตียบ
มันต้องวิ่งรอบเมืองก่อนวะเกียวสักรอบอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
เขามายังอ่ะ หรือเขาไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นเลยนะ
รับปูน1,700มันถูกเหรอพี่1,700อ่ะ
ถูกถูกถูก
ลุงศิลาก็ช่วยอะไรไม่ได้ด้าเอ้ยมันไม่ติดอ่ะ ไม่เคยตีอะไรหนักขนาดนี้เลยขนาดปืนยังขึ้นไม่ถึงขนาดนี้เลย
นี่ขึ้นได้นี่ปืนได้สองกระบอกแล้วนะจริง
ไอ้ปากหลามแดงเนี่ยนะ ก็35 ล้านถูกไหม
ไม่ใช่50 ล้านหรอก
จริงเหรอ
ครั้งละ1.5 ล้านนะลองว้าวดาวมาแล้ว35 ครั้ง
นูซาบ้าปาเอ็นไออัมส่งดาวนา
ขอบคุณดาว
แพงจังวะ
50 ดวงครับเธอ เศร้าว่ะ
เดี๋ยวก็ตี
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอ
เองก็ร้องด้วยดิเองเดินอย่างนี้เลยเองก็
ปากฉลามไม่ลองติดนะเฮ้ย
ไข่มุกดำปะครับ
หนูนะ
กระเป๋าอะไรครับ
หนูตะเป๋า978นะ พี่ชายเดี๋ยวหนูไปตกตังค์ให้นะ
978 ได้ครับได้
ไปตกตังค์ไปตกตังค์ บังไปกดตังค์
เออมาแล้วมาแล้วมา
ไปนู่นเลยก็ได้พี่ชาย
แลนฟามิงโก้แลนฟามิงโก้
ได้ครับได้ฟามิงโดนะ
โก้โก้ไม่โด
เศร้าอ่ะบังโคตรจะเศร้าเลยอ่ะ บอกฉลาม35ทีแม่ไม่จีบ
เองไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับใครหรือเปล่าใครแช่งเองไม่ติดหรือเปล่า เองไปไหนเนี่ย เองไปไหนเนี่ย เฮ้ยเองไปไหนเนี่ย เองต้องอันนี้หรือเปล่าแบบว่าแบบ อาจจะพูดอธิบายไม่ถูกเลยว่าแม่ง35 ที เศร้าแทนว่ะ
โคตรจะเสียงเลยอ่ะ